เป็นตัวของกรดอะมิโนเปปไทด์โปรตีนไฮยาลูรอนต่างๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 23 ตุลาคม 2568 นะหุ้นดาวโจนส์ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆคืนทุกๆคืนนะครับออกเวลาตี 3นะครับตี 3ของทุกคืนทุกคืนนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จดไปจดไปเลยจดไปเลยครับ ไปเลย5กับ6นะครับ78901ชุดวินนะส่วนรูดกับวิ่ง5กับ6นะครับ ส่วนชุดเจาะก็5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6นะครับ9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6เอา
ริ้วรอยดำริ้วรอยต่างๆริ้วรอยริ้วรอยบางครั้งก็อาจจะมาจากพวกฮอร์โมน
จดไปครับจดไป
เช่นเดียวกันแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเหมาะกับใครผู้ชายได้ผู้หญิงได้โอ้โหแพ้ใครจะเป็นเพศที่สามเพศไหนได้หมดเลย
โอเคนะครับจดทันนะ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆวันนี้นะครับสวัสดีครับ